สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามของโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลกรับใหญ่ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องชุมชนน่าอยู่ เด็กๆรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าสถานที่สำคัญในชุมชนมีสถานที่ใดบ้าง วันนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆเล่น ชื่อเกมจับคู่ความสัมพันธ์ เรามาลองเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นภาพตลาด เราจะมาลองทายกันนะคะว่าบุคคลใดที่จะต้องไปซื้อของที่ตลาด ข้อหนึ่ง กุ้งกิ้ง ข้อสอง ตำรวจ ข้อสาม พยาบาล เด็กๆลองคิดสิคะว่าใครที่จะต้องไปซื้อของที่ตลาด ตอบข้อหนึ่ง กุ้งกิ้งค่ะ ข้อสอง บุคคลใดที่ปฏิบัติศาสนกิจภายในวัด ข้อหนึ่ง ทหาร ข้อสอง ครู ข้อสาม พระ เด็กๆลองคิดสิคะว่าใครที่จะต้องปฏิบัติศาสนกิจภายในวัด ใช่ค่ะ ข้อสาม พระค่ะ ข้อสาม บุคคลใดที่ต้องไปเรียนหนังสือ หนึ่ง พยาบาล สอง นักเรียน สาม ชาวนา เด็กๆลองคิดสิคะว่าใครที่จะต้องไปเรียนหนังสือ ใช่ค่ะ ข้อสอง นักเรียน เก่งมากค่ะ เด็กๆได้เล่นเกมจับคู่ความสัมพันธ์กันแล้ว เป็นอย่างไรคะ สนุกกันไหมคะ แล้วเด็กๆตอบถูกกันไหมเอ่ย สัปดาห์นี้เราสนุกกันแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ